อะไรกันเนี่ย ข้าไม่เคยพบเจออะไรเช่นนี้มาก่อนเลย
เจ้าไม่เคยพบเจอสิ่งใดทั้งนั้นแหละ แม้แต่ตัวของเจ้าเอง อาคิน
ข้างบนนั้นคือที่ที่พวกเราจะต้องขึ้นไป
เจ้าว่าไงนะ ขึ้นไปข้างบนแผ่นดินนั่น งั้นหรือ
ดูเจ้าจะมีปัญหาทุกครั้งที่เราพูดกันถึงเรื่องที่สูงสูงนะ สาคอน
เฮ้อเฮ้อเฮ้องั้นเจ้าบอกข้ามาสิอากิน ในเมื่อเจ้าไม่มีปีก แล้วเจ้าจะขึ้นไปบนนั้นได้อย่างไร เฮ้อ
เหตุใดข้าจึงได้แต่รู้สึกว่าเรากำลังจะต้องเจอกับสิ่งที่ยากลำบากเยี่ยงนี้นะ
เจ้ามีเทพสังหรณ์อีกแล้วหรือศิลา
ถ้าความยากลำบากที่เจ้าว่ามา หมายถึงที่เราต้องหาทางขึ้นไปข้างบนนั่นล่ะก็ ข้าเห็นด้วยกับเจ้าล่ะ ศิลา
ข้าน่าจะเตือนพวกเจ้าตั้งแต่เนิ่นๆแล้ว
ยาวหมายความว่ากระไรจะเตือนสิ่งใดหรือ
บ้าจริง นี่มันกลิ่นอะไรล่ะเนี่ย ช่างไม่น่าพิสมัยเอาเสียเลย
นั่นแหละที่ข้าควรจะเตือนพวกเจ้า เรากำลังอยู่ในอาณาเขตของพวกสิงหพานร
เจ้าว่าไงนะ
เจ้าว่าไงนะ
แย่แมว พวกเจ้าทั้งสอง รีบลงจากหลังเฮรา บัดเดี๋ยวนี้
ที่แท้กลิ่นบ้านั่น คือกลิ่นเจ้าพวกน่าเกลียดพวกนี้เองล่ะหรือ
นี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่ข้าเห็นด้วยกับเจ้า สาคร
พวกมันมีพลังร้ายกาจแยกนี้เชียวเหรอ
บ้าจริง พวกมันแกร่งเกินไปแล้ว
เราแย่แล้ว พวกเจ้า มนต์ของข้าเอามันไม่อยู่
พวกเจ้าจงหยุดบัดเดี๋ยวนี้
ผู้ใดกันที่ช่วยพวกเราเอาไว้ นั่นคือเทพนรสี
เทพนรสีงั้นหรือ
ในที่สุดเจ้าทั้งสามก็มาถึงแล้ว <laughs>
ยายท่านจึงกล่าวเหมือนว่ากำลังรอคอยพวกเราเยี่ยงนั้น
นั่นสิ ท่านขับไล่เจ้าตัวเหม็นพวกนั้นไปได้ บางทีท่านอาจจะอันตรายยิ่งกว่าพวกมันก็ได้
เหลวไหลหน้าสาคอนอคิน ท่านผู้นี้คือสหายของท่านผู้เฒ่ากุมพี และพวกเจ้าก็สมควรจะคารวะ
ข้าหาได้ขับไล่สีหพานรเหล่านั้นไม่ ข้าเพียงแค่สลายมนตราสะกดใจที่ครอบงำพวกมันต่างหาก
มันตราสะกดใจกระนั้นหรือ มันคือสิ่งใดกัน
มันคือมนต์มืดต้องห้าม ผู้ที่ถูกมนต์นี้สะกด จะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เลย แม้จะรู้ตัวทั่วถึงก็ตาม
ว่ากระไรนะ มีมนต์ร้ายกาจเยี่ยงนั้นอยู่ในโลกนี้ด้วยงั้นหรือ แล้วมันเป็นฝีมือใครกันที่ทำเรื่องอย่างนี้ได้
ไม่เคยมีผู้ใดหาญกล้าใช้มนต์แห่งความหายนะนี้มานานกว่าแสนราตรีแล้ว จนกระทั่งเจ้าอสูรดำสถาปนาตนขึ้นครองบัลลังก์เทพอสูรพิทักษ์ฟ้าที่แย่งชิงมาจากผู้เป็นพ่อ
ฝีมือพวกเผ่าอสูรปักษาอีกแล้วหรือ
หมายความว่าพวกมันรู้ว่าเราจะทำสิ่งใดเยี่ยงนั้นหรือ
ข้าไม่แปลกใจเลย อาคิน พันธมิตรของเผ่าอสูรปักษาแทรกซึมอยู่ทุกที่ โดยเฉพาะภูตป่า และการที่พวกเราดันด้นมาถึงที่นี่ พวกมันย่อมไม่ปล่อยให้เราเดินทางได้อย่างราบรื่นอีกแน่
เอาล่ะ พวกเจ้ามีเวลาไม่มาก รีบขึ้นไปข้างบนนั้นเถิด